นี้อยากจะพูดตามต่อ ที่นายกรัฐมนตรีบอกว่าจะแก้หนี้นอกระบบ ผมคิดว่านายกรัฐมนตรีถ้าจะแก้จริงๆเนี่ยท่านแก้ได้ตั้งแต่ปีแรกที่ท่านเข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรี ท่าน ไม่ต้องทำอะไรมาก ท่านเดินข้ามถนนไปที่ฝั่งกอพอท่านไปเช็คว่า ลูกหนี้ นอกระบบ คนที่เดือดร้อนจากการปล่อยกู้ดอกเบี้ยโหด เข้ามาร้องที่ศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ทำเนียบรัฐบาล ตั้งแต่ปีแรกๆที่ท่านเป็นนายกรัฐมนตรีที่ท่านเปิดเผยว่าท่านจะแก้ปัญหาเรื่องนี้ ไปดูครับว่ามันตกค้างอยู่เท่าไหร่ ที่ผมต้องว่าตกค้างเพราะว่า ก่อนหน้านี้คนที่ทำและทำสำเร็จ ก็คือพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพาน หรือว่าบิ๊กโจ๊กเชื่อไหมครับ นายกรัฐมนตรี ท่านทำงานได้ไม่ครึ่งบิ๊กโจ๊ก ผมพูดอย่างนี้สัมผัสด้วยตัวของผมเอง ผมส่งเรื่องความเดือดร้อนของพี่น้อง ที่เป็นลูกหนี้นอกระบบ ให้กับบิ๊กโจ๊ก ผมส่งเรื่องเพราะว่าผมไปทำงานโครงการสร้างเครือข่ายภาคประชาชน เรื่องของการเป็นหนี้นอกระบบ ผมมีเครือข่ายภาคประชาชนอยู่ ห้าสิบ คน ผมส่งเรื่องให้บิ๊กโจ๊ก เชื่อไหมครับ เกิดปรากฏการณ์ปราบปรามกลุ่มขบวนการปล่อยกู้นอกระบบในพื้นที่ภาคอีสาน ท่านเชื่อไหมครับว่ามีชาวบ้าน ได้รับโฉนดที่ดินกลับคืนมา หลังจากที่เขาสูญเสียไปแล้ว โฉนดที่ดินที่นายทุนยึดเอาไป ยึดยังไง ชาวบ้านเอาไปจำนอง ก็นายทุนลงเป็นขายฝาก จำนองสองแสนนายทุนให้ลงสามแสนแล้วบอกว่าไม่เป็นไร เราลงเอาไว้แค่สามแสนแต่เรามาจ่ายหนี้กันแค่สองแสนมันเป็นแบบนี้ทุกจังหวัดครับบิ๊กโจ๊กสามารถคืนโฉนดที่ดินให้กับชาวบ้านในพื้นที่ภาคอีสานเป็นจำนวนมาก และคนที่คืนให้กับมือ คืนโฉนดให้กับชาวบ้านกับมือก็คือว่า เป็นใครรู้ไหมครับ นายกรู้ไหมครับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณครับ จัดเวทีแต่ละจังหวัด มอบโฉนดที่ดินให้กับชาวบ้านที่ได้รับคืนจากนายทุนเงินกู้นอกระบบ นี่คือผลงานที่พลเอกประวิตรบิ๊กโจ๊กที่ทำเอาไว้ พอมาถึงวันนี้ท่านบอกว่าท่านจะแก้หนี้ ตามสเต็ปแก้หนี้หนึ่ง สอง สามเพื่อให้มีชาวบ้านมีเงินเหลือเก็บ มันช้าไปแล้วครับ ตอนนี้มันอยู่ในกระบวนการของการบังคับคดีแล้ว ในหลายจังหวัดที่สุโขทัยนั้นเป็นเรื่องที่จิ๊บจ้อยครับ ท่านรู้ไหมครับว่าในพื้นที่ของจังหวัดภาคอีสาน จังหวัดร้อยเอ็ดและอีกหลายจังหวัดศรีสะเกษร้อยเอ็ดสุรินทร์ ตอนนี้ชาวบ้าน ไม่มีแม้แต่บ้านจะอยู่ ไม่มีแม้แต่ที่นาจะทำนาในหน้านาปีนี้ เพราะนายทุน ยึดไปแล้ว หลายคนเอาหมายบังคับคดีส่งมาที่ผม ผมประสานไปที่บังคับคดีของจังหวัดร้อยเอ็ด ผมเป็นคนตัวเล็กๆคนหนึ่งช่วยประสานไปสองคน สองคนที่ช่วยไป นายกรัฐมนตรีทราบไหมครับ ตอนแรก เจ้าหนี้จะไม่ยอมมาเจรจา แต่บังคับคดีจังหวัดร้อยเอ็ดต้องกราบขอบพระคุณ แล้วก็กราบขอบพระคุณท่านอธิบดีกรมบังคับคดีที่เห็นแนวทางในการแก้ไขปัญหาของลูกหนี้ในเรื่องนี้ หมายบังคับคดีมาติดที่บ้าน บอกว่าให้คุณออกจากบ้านภายใน สิบห้า วัน คำถามคือ ที่ซุกหัวนอนเขาจะไปนอนที่ไหนครับ ท่านจะให้เขาไปนอนที่วัด อาศัยวัด อาศัยข้าววัดกินหรือครับ หน่วยงานบังคับคดีเรียกเจ้าหนี้มา เรียกลูกหนี้มา เรียกมาคุยครับ ผลของการพูดคุยเจ้าหนี้ยืดระยะเวลาให้ลูกหนี้ หนึ่งปี ผมถามคำถามว่า หนึ่งปีเนี่ยท่านคิดออกไหมว่า ท่านจะช่วยลูกหนี้เหล่านี้ได้อย่างไร หน่วยงานที่เกี่ยวข้องท่านคิดออกไหมว่า ท่านจะช่วยลูกหนี้เหล่านี้ได้อย่างไร ท่านจะช่วยสี่ตายาย ได้อย่างไร ท่านบอกว่าให้เขาหาเงิน ท่านจะให้เขาหาเงินในช่วงโควิด ท่านจะให้เขาหาเงินมายังไงครับ ทำงานรับจ้างก็ไม่ได้ ร้านรวงต่างๆ ปิด ไม่มีการจ้างงาน ท่านคิดออกไหมครับ ทางที่ผมคิดออกทางหนึ่งครับ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ท่านต้องอยู่ในมิติของความเป็นคน คิดแบบลูกหนี้ คิดแบบคน ไม่ใช่คิดบอกหน่วยงานราชการ และท่านก็ถือกฎยึดตามกฎ ถ้าท่านเดินไปตามกฎ ท่านก็จะ ปล่อยให้กับชาวบ้าน ล้มหายตายจากไปทีละคนทีละคน ผมไม่อยากเห็นชาวบ้านตายตาไม่หลับ มีคนหนึ่งที่ตายตาไม่หลับ โทรศัพท์มาบอกผมบอกว่า ช่วยหน่อย ช่วยให้รักษาที่นา ให้ได้หน่อย ไม่กี่วันคุณยายคำพาเสียชีวิต วันนั้นผมร้องไห้ ร้องไห้เพราะผมไม่สามารถที่จะ ช่วยเหลือคุณยายได้ นี่เป็นโอกาสที่ดีที่นายกรัฐมนตรี ไหนท่านจะพูดบอกว่าท่านจะช่วยเหลือลูกหนี้นอกระบบ ท่านหันไปดูสิครับ หน่วยงานอะไรบ้าง กระทรวงเกษตร เลิก ยึด อยู่กับลูกหนี้ชาวบ้าน มีรายได้เท่าไหร่ เพียงพอต่อการคุ้ม ค่ามีเงินที่จะมาใช้จ่าย เขาหรือไม่ ถ้าคิดแบบนี้คุณคิดแบบคนหน้าเลือด คุณหน้าเลือดกับชาวบ้าน ตาดำๆ คุณต้องคิดว่าจะแก้ระเบียบอย่างไร ให้ชาวบ้านเขาได้เงิน สองแสน สามแสน ไปใช้ นายทุน แล้วให้เขาผ่อน ไม่ใช่คุณบอกว่าให้ผ่อนสิบปี คุณก็ให้เขาผ่อนสามสิบปี ถ้าเขาตายเขาก็มีลูก ก็ลูกเขาก็มาผ่อนต่อ เขาจะได้มีบ้านมีกำลังใจ ถ้าโควิดผ่านพ้นไป แล้วเขาก็จะมีเงินมาใช้หนี้คุณ หลักการนี้ผมเอามาจากสถาบันบริหารจัดการธนาคารที่ดิน หรือว่าบจท ที่บจททำให้ผมรู้ว่ามีหน่วยงานหน่วยงานแบบนี้ ที่ช่วยเหลือชาวบ้านไม่ให้เสียสิทธิ์จากการที่ตกเป็นหนี้นอกระบบแล้วเสียที่นาเสียที่ดิน บจทมีหลักการแบบนี้เลย ให้ชาวบ้านกู้ระยะยาว สามสิบ ปี แต่มีเงื่อนไขห้ามขายต่อ สามสิบ ปีเนี่ยคุณเอาเงินมาคืน แต่บจทก็มีข้อจำกัด นายกรัฐมนตรีท่านทราบไหมครับ ตอนนี้บจทเขากำลังผลักดันกฎหมายบจทเพื่อที่จะให้มีกฎหมายเรียกว่าพระราชบัญญัติสถาบันบริหารจัดการธนาคารที่ดิน เป็นกฎหมายรองรับ ตอนนี้กำลังจะเข็นเข้าครม.ของท่านนายกรัฐมนตรี ท่านเรียกดูครับ แล้วท่านก็ไปดูงบประมาณ แต่ละปีเขาใช้เงินนิดเดียว แต่เงินนิดเดียวเนี่ยเขาช่วยชีวิตคนได้หลายพันคน
ประเทศไทยนะครับประสบปัญหาเรื่องที่ดินทำกินที่สะสมมานานมากครับสถาบันบริหารจัดการธนาคารที่ดินหรือบยท.มีภารกิจลดความเหลื่อมล้ำที่ดินทำกินที่มาช่วยเหลือเกษตรกรผู้ยากจนที่เดิมทีเคยมีที่ดินทำกินไปแล้วปัจจุบันนี้นะครับประสบปัญหาที่ดินหลุดมือประกอบกับภาวะโรคระบาดโควิด สิบเก้า ที่ดินหลุดมือจำนวนมหาศาลบยท.นะครับจะมาช่วยแก้ปัญหาเรื่องเหล่านี้ให้ที่ดินของเกษตรกรที่สูญเสียสูญเสียสิทธิ์ไปแล้วได้กลับมามีที่ดินทำกินเหมือนเดิมเขาเรียกว่าโครงการป้องกันสูญเสียสิทธิ์ไม่ว่าจะไปจำนองขายฝากหรือบังคับคดีสถาบันมีหน้าที่จะมาช่วยเหลือเกษตรกรประชาชนที่ไม่สามารถใช้ช่องทางทางการเงินไม่ว่าจะสถาบันการเงินของรัฐหรือเอกชนแต่บยท.สามารถช่วยเหลือเกษตรกรเหล่านี้ได้กระบวนการเราช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรเนี่ยที่จะสูญเสียสิทธิ์เนี่ยไม่ว่าจำนองขายฝากเนี่ยเรามีกระบวนการตามหลักเกณฑ์เราเนี่ยฮะที่ล่าสุดเราเนี่ยสามารถช่วยเหลือภายสิบห้าวันนะครับวิธีการเนี่ยฮะเราก็ไปเจรจากับเจ้าของเงินกู้โดยให้ตัวเกษตรกรเนี่ยเป็นผู้ประสานงานต่างๆนะครับจนสำเร็จนะฮะแล้วก็เราใช้ใช้ให้สินเชื่อนะฮะพูดง่ายๆเพียงให้เกษตรกรเนี่ยในอัตราดอกเบี้ยร้อยละสามต่อปี นะครับผ่อนให้เราสามสิบปีนะครับเราก็จะช่วยเหลือเขาไม่ว่าวิชาการหรือส่งเสริมอาชีพให้เขาเข้มแข็งนะฮะแล้วเขาก็อยู่ได้เขาก็ส่งค่างวดเราได้เราก็สามารถไปช่วยเหลือประชาชนกลุ่มอื่นที่มีความเดือดร้อนเรื่องจำนองขายฝากทั่วประเทศครับปัจจุบันนี้นะครับตัวบจทเนี่ยได้ยกร่างกฎหมายนะฮะจัดตั้งเป็นพระราชบัญญัติสถาบันบริหารจัดการที่ดินและกระจายถือครองที่ดินเป็นธรรมและยั่งยืนผมขอยืนยันได้ครับถ้าตัวกฎหมายใหม่ที่บจทดำเนินการจัดตั้งเป็นพรบอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องกระจายถือครองที่ดินหรือป้องกันสูญเสียสิทธิที่ดินผมมั่นใจได้ว่ากฎหมายใหม่ฉบับนี้บจทจะมีภาระหน้าที่มากขึ้นนะฮะและชัดเจนมากขึ้นดูแลประชาชนเกษตรกรทั่วประเทศนะครับโดยวิธีการกระจายถือครองที่ดินเป็นธรรมและยั่งยืนครับ
ผมเห็นการรวมกลุ่มกันของวิสาหกิจชุมชน รวมตัวกันแล้วดำเนินรอยตามเศรษฐกิจพอเพียง ปลูกพืช อินทรีย์ หาตลาดเอง อันนี้ที่เชียงรายชุมชนต้นกกท่านไปดูครับ เขาทำสำเร็จ เขาสร้างรายได้เลี้ยงชุมชนเขาได้ แล้วเป็นเกษตรอินทรีย์ที่ผมไปกินมาแล้ว พืชผักของเขา แล้วก็อีกที่หนึ่งที่ดอยอินทรีย์ท่านไปดูเลยครับว่าทำไมคนมีที่ดินเพียงแค่หนึ่งไร่ เขาสามารถปลูกบ้านได้ เขามีที่นา เขามีพื้นที่คันนาทองคำ ปลูกผัก ปลูกข้าว ปลูกต้นไม้ มีบ่อเลี้ยงปลา ท่านต้องมองทางนี้ครับ ที่จะแก้ปัญหาเรื่องของหนี้นอกระบบ ไอ้หลักการที่ท่านวางเอาไว้ตามที่ข้าราชการวางเอาไว้นั่นนะครับ ท่านเอาไว้ทีหลัง ให้ดูหลักของบจทนี้ก่อน หลักการนี้จะช่วยคนได้มหาศาล